สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Isuzu D-Max นะครับ ติดตั้งกุญแจรีโมทนะฮะ กุญแจรีโมทแบบนี้เป็นกุญแจรีโมท D-Max All New เลยนะฮะ กัดดอกให้เรียบร้อยนะครับ ได้สองดอกแบบนี้นะฮะ กดทดสอบล็อกฮะ โอเคนะฮะ ทดสอบนะฮะ กดล็อก นี่ครับ ไฟกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ รถล็อก กดคลายล็อกหนึ่งทีครับ ไฟกระพริบสองครั้งนะฮะ คลายล็อกแล้วนะฮะ เดี๋ยวทดสอบครับ ทดสอบการสตาร์ทนะครับ เรียกว่ารีโมทเหมือนแท้สองปุ่มนะฮะ พอเราปิดประตูสนิทนะครับ แตะเบรกนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ ประตูจะล็อกนะฮะ ภายในสามสิบวินะฮะ ประตูจะล็อกนะครับ ไม่เกินสามสิบวินะฮะ ประตูด้านนี้จะล็อก หลังจากที่เราแตะเบรกนะครับ ต้องแตะเบรกนะฮะ เนี่ยล็อกแล้วนะฮะ โอเค พอดับเครื่องประตูจะคลายล็อกเองนะครับ ตัวนี้ ดับเครื่องประตูจะคลายล็อกอัตโนมัตินะครับ อ่า โอเคนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ใช้ Isuzu รุ่นนี้นะฮะ สนใจที่จะมาอัปเกรดระบบให้เป็นกุญแจ D-Max เหมือนแท้ เป็น D-Max All New แบบนี้ เป็นสองปุ่มเหมือนแท้เหมือน D-Max All New แบบนี้นะฮะ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ